กรณีฝรั่งเตะหมอเนี่ย ทนายความของฝรั่งนี่ก็ทัวร์ลงนะเมื่อเช้าผมดูทางช่องอมรินทร์นี่ก็ทัวร์ลงนะครับ ทัวร์ลงเยอะ นะเออพี่น้องประชาชนก็บอกเอ้ยทนายความมายืนเคียงข้างฝรั่ง เตะผู้หญิงไทยเนี่ย ทัวร์ลงนะ ทนายความบอกว่าเขาสะดุดล้มคราวนี้มันดูคลิปดูไปดูมาเนี่ยมัน มันไม่ใช่การสะดุดล้มมันคือการเตะ แต่ทนายความก็ยังยืนยันว่าเขามีมีมาตรฐานในการให้คำปรึกษาทางกฎหมายทัวร์ลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆทนายความนะครับ นะอย่าไปเข้าข้างคนผิด นะอย่าไปเข้าข้างคนผิดนะให้ดูคดีอากูนะเป็นไงนะฮะถ้าเราไปเข้าข้างคนผิดคนบุกรุกอะไรต่างๆเนี่ย นะไปยุไปโยงไปส่งไปเสริมขึ้นมาแล้วสุดท้ายทัวร์ลงนะมันไม่คุ้มนะ นะครับอย่างคดีฝรั่งเนี่ย ทนายความที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ย English speaking lawyer อะไรต่างๆเนี่ยที่ภูเก็ตก็ระวังนะครับไปนั่งคู่กับฝรั่งนะ ผมบอกว่าฝรั่งไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายเป็นเป็นอ่าอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุ นะเอาคลิปมาปล่อยมาเปิดอะไรต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ใช่สะดุดนะมันเป็นลักษณะของการเตะนะฮะ เตะด้วยลำแข้ง นะเออนะครับเตะด้วยลำแข้ง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทนายความนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพคุณธรรมต้องมาก่อนเงินนะฮะ คุณธรรมต้องมาก่อนเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกความท่านทำผิด นะท่านอย่าตกไปเป็นเครื่องมือเขา นะอย่าไปถงไปแถอะไรต่างๆนี่ก็ท่านก็ต้องระวังว่าทัวร์ลงอ่ะต้องออกมาขอโทษสังคมกันแล้วเนี่ยทนายความเนี่ยมันจะมันจะอยู่ยากนะ นะครับเราต้องเข้าข้างของอความถูกต้องต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานคดีนี้มันชัดนะ มันไม่ใช่การสะดุดล้มนะครับ นะทนายความก็ต้องต้องสังเกตนะมันไม่ใช่นะ บอกว่าผมให้ผมให้คำปรึกษาไปตามคลิปตามอะไรตามคลิปมันไม่ใช่การสะดุดล้มนะ มันโดนแข้งนะมันโดนเตะนะ นะสะดุดล้มเนี่ยมันก็ต้องหัวฟาดพื้นมือถงมือถือหล่นก็ต้องร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย นะไอ้นี่มันร้อง fuck you get the fuck get the fuck เนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับสะดุดล้มห่าเลยด่าชาวบ้านเขาออกไปไปให้พ้น ไปไกลไปให้พ้น เออนะอะไรเนี่ยนะนะ get off the fuck เออ fuck from here อะไรมันมันก็ไม่รู้นะผมก็ได้ได้ฟังฟังแล้วประมาณเนี้ย เอ่อ get the fuck get the fuck เนี่ยนะนะสะดุดล้มเนี่ยมันก็ต้องเป็นลักษณะการตกใจแล้วโอ้โอ้ my god อะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากทนายความต่างๆนะครับ ก็อย่าไปร่วมแถกับลูกความนะมันจะหมดอนาคตเนี่ยโดนด่าทัวร์ลงอ่ะ อย่าไปแถครับ นะก็ฝากด้วยว่าการแถเนี่ยมันมีความเสี่ยง นะอย่าไปแถนะครับเชื่อผมอะเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ นะมันดูยังไงมันก็แบบเพราะนั้นเนี่ยเราบางทีเราเนี่ยเป็นทนายความเราอยากได้เงินได้ทองอยากได้ค่าจ้างแต่เราต้องเอาพอสมควรนะ ของผมเนี่ยอันไหนผิดเป็นผิดอันไหนถูกเป็นถูกอ่ะ นะอ่าคดีเมียน้อยเมียหลวงอะไรเนี่ยที่นี่ก็ทำนะผมก็ว่าความไปตามพยานหลักฐานนะเราจะไม่ไปต่อเติมอะไรต่าง ว่ากันตามพยานหลักฐานตามอะไรไปเนี่ยอย่างคลิปเนี่ย ท่านทนายความของฝรั่งนะท่านดูนะมันมันมันไม่ใช่การ หกล้มนะ นะถ้าหกล้มมันก็ต้องร้องโอ้ โอ้ my god เอ่ออะไรต่างๆนะ อะไรต่างๆมันไม่ใช่อันนี้มันด่านะครับ นะ นะครับมันไม่ใช่หรอกหกล้มจะไปด่าชาวบ้านเขาทำไมแสดงว่าเจตนา เตะเขาคือเตะไปแถเถอถลอกปอกเปิดกันชิบหายหมดแล้วอ่ะ ไปดูช่องอมรินทร์เนี่ยดูเขาโอ้โหเขาทำทำไอ้ทำโพอะนะเอ่อให้อภัยหรือหยุดแถส่วนใหญ่เขาบอกว่าหยุดแถนะครับ นะทั้งลูกความทั้งทนงทนายนะขยับต้องระวังอย่าไปแถเถอเยอะมันจะถลอกชิบหายหมดจะอยู่ยากในสังคมอ่ะ เนี่ยดูคดีบ้านอากูว่าทนงทนายเนี่ยยับเลยทัวร์ลงเนี่ย นะเออเอกฉันท์เลยนะ มันเอกฉันท์เลยนะมันอยู่ยากกับสังคมเดี๋ยวนี้อะไรถ้าแม่งไม่ถูกต้องแล้วไปยืนเคียงข้างเนี่ยลำบาก นะอันนี้ก็ต้องระวังก็ฝากฝากพี่น้องเพื่อนทนายความว่านะถึงแม้จะ เห็นแก่เงินแก่ทองอะไรต่างๆนะครับค่าจ้างค่าจ้างแต่เราต้องระวังผมเองระวังนะ นะครับหกล้มไปโดนหลังไม่ผิดมันไม่หกล้มหรอก มันโดนเตะ ก็ฝากเพื่อนๆน้องๆทนายความนะครับอย่าไปเข้าข้างคนผิดนะครับ นะมันเตะก็คือเตะไม่ต้องแถแล้วครับถลอกชิบหายหมดแล้ว แล้วถ้าประวัติแม่งไม่ดีก็เนรเทศแม่งออกนอกประเทศไปซะ นะครับออกนอกประเทศไป นะคนไหนไม่ดีก็ไล่แม่งออกนอกประเทศไปเพิกถอนวีซ่านะฮะ มันทำได้อยู่แล้วแต่มันกล้าจะถอนเงินแม่งเยอะ ผู้วงผู้ว่าเนี่ยกล้ากล้าถอนตังแม่งเยอะคนตังเยอะผู้ว่ากล้าถอนไหมล่ะถ้าทำผิดนะ รัชดาห้วยขวางแม่งมีแต่คนจีนอันนี้เรื่องจริงนะ นะจอดรถขวางหน้าบ้านเขาบ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมายบ้านผมก็อยู่รัชดาเหมือนกัน แต่มีคนจีนหมดแล้วอะแม่งต่อไปเนี่ย เดินไปไหนมาไหนเนี่ยแม่งจะมีแต่คนจีนเนี่ยหมดแล้วน่ะ นะครับนะก็เหมือนกับโดนยึดประเทศหรือเปล่า นะครับ ภูเก็ตจอดรถในห้างยังมีโซน วี ไอ พี เลยนี่เขาบอกนี่ชาวบ้านเขาบอกนะจอดรถในห้างแม่งต้องมี โซน วี ไอ พี ซุปเปอร์คาร์ เพราะแม่งแบ่งแชะแบ่งชั้นวรรณะ เออ local Thai เออ local Thai เอ่อ people เอ่อชนพื้นเมืองชาวภูเก็ต จอดปากซอยเลยครับริมถนนใหญ่ครับ นะฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ นะครับอ่าเยอรมันฝรั่งเศสรัสเซียโอ้จอดในในอาคารของห้างเลยครับ นะครับ คือมันไปกันหนักแล้วภูเก็ตเราถ้าเราไม่เร่งมาดูมาอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่ออะไรเลยว่าผลประโยชน์แม่งเยอะ บางตรงบางตาการขออนุญาตอะไรต่างๆการใช้นอมินีเนี่ยมีทั้งทนายทนายช่วยกันหมดตำรวจตำรวจผมเชื่อแม่งต้องช่วยกันอะนะบ้านเมืองที่ภูเก็ตแม่งจะกลายเป็นเมืองฝรั่งไม่ใช่คนคนไทยแล้วคนไทยก็คืออะไรรอปภคอยโบกรถ ล้างจานเด็กเสิร์ฟ นะครับ อืมนะครับ อ่า ว่ากันไปครับ เรื่องหมออ๋องไปแล้วต่อไปก็เรื่องพระรามสองถนนพระรามสองเจ็ดชั่วโคตรครับก็ขออนุญาตประจานทุกๆวันนะครับ ประชาชนก็บอกว่าแม่งฟากแม่เขาบอกอะไรก่อสร้างมาห้าสิบสี่ปีตั้งแต่ นะพ่อกับแม่ยังหนุ่มๆเลยตอนนี้พ่อแม่ตายไปแล้ว ยังสร้าง สร้างถนนพระรามสองไม่เสร็จเจ็ดชั่วโคตรครับแสดงสะท้อนให้เห็นว่า รัฐบาลประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองเนี่ยแม่งไปทำหาเลยดูนะ แม่งปล่อยให้มีการรถติดสร้างไม่เสร็จเจ็ดชั่วโคตร นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงสร้างไม่เสร็จ หรือมันก็ค่อยเลี้ยงไข่ไปเรื่อยๆหรือเปล่านี่คือประเทศไทยนะครับ นะครับ อืม เรื่องต่อไปก็เรื่องเจ๊ไฝ นะครับเจ๊ไฝมีคนไปกิน ไปกินข้าวแล้วลืมจ่ายตังค์ คือการไปกินข้าวแล้วลืมจ่ายตังค์เนี่ยนะครับอ่านะฮะ มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นะครับไม่ควรทำนะ นะครับแต่เขาบอกว่าเขาแก่แล้วก็เป็นไปได้นะเขาอาจจะหลงลืมขาดเจตนาก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเกิดเจตนาที่จะ อ่านะไปกินอาหาร ไปสั่งซื้อบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่ม นะหรือเข้าอยู่โรงแรมเนี่ย โดยรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีตังค์จ่าย นะครับอันนี้ก็จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบห้า นะเขาเรียกว่าฉ้อโกงค่าอาหาร นะหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ารู้ว่าไม่มีเงินแต่เสือกไปแดก นะครับนะรู้ไม่มีเงินแล้วเสือกไปแดกนะครับแล้วแดกแล้วไม่จ่ายนี่ก็จำคุกสามเดือนนะ สำหรับไอ้พวกที่ชอบแดกฟรีกินฟรีทั้งหลายพี่เดจะบอกให้ ไม่มีก็ไม่ต้องกิน นะไม่ใช่ยากจนเสือกไปกินซะหรูหราอ่าเลยนะ หรูหราหมาเห่าเลย นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกินครับ นะเข้าใจนะฮะ เนี่ยมาตราสามร้อยสี่สิบห้าผู้ใด นะไปอ่าไปสั่งซื้อบริโภคอาหาร โดยรู้ว่าตนไม่มีตังค์จ่าย จำคุกสามเดือนนะ มาตราสามร้อยสี่สิบห้า กินไม่จ่ายเข้าโรงแรมไม่จ่ายตังค์อะไรต่างๆเนี่ยติดคุกนะ นะครับร้านเจ๊ไฝก็ร้านดังอ่ะคนเยอะนะครับธรรมดาครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะมีโอกาสไปกินหน่อย นะครับก็ไม่มีเวลานะครับไม่แถวอะไรประตูผีประตูเหล็กอะไรเขาดังอ่ะ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ดังและขายของแพงๆกำไรดีนะฮะแต่ของแกแพงมากนะ แต่เขาก็ไม่ได้ง้อคนไปกินนะครับ เขาก็เอาเฉพาะพวกมีสตังค์คนรวยเศรษฐีฝรั่งฝรั่งยากจนก็ไม่ต้องไปกินกับเขา สมัยนี้ก็นะอย่างว่าเขาดังเลือกได้ลิซ่งลิซ่าก็มากินเนี่ยเดี๋ยวว่างๆนะพี่เดจะไปกินซะหน่อย นะก็พอมีตังค์ไปกินนะครับแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่าเพราะงานแม่งเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวดูก่อนมาไหนว่างก็จะไปดู นะฮะ นะใครจะคิดว่ากินหรือแดกไม่จ่ายก็ระวังคุกสามเดือนกันแล้วกัน เรื่องต่อไปก็เรื่องอากูครับอากูวันนี้ก็สิบโมงเช้าก็จะมีนักข่าวนะครับ นะวันนี้นักข่าวจากช่องวันก็จะมาสัมภาษณ์ผมเกี่ยวกับเรื่องคดีอากู นะครับ ปรากฏว่า ศรีพันธ์เนี่ยยื่นคำร้องขอถอน การครอบครองปรปักษ์ก็คือไม่ต้องการที่จะเอาที่ของอากูไปเป็นของตัวเองแล้ว นะครับโดยทนายความก็ยื่นคำร้องเข้ามาแล้ว คราวนี้ขั้นตอนตามกฎหมายเมื่อยื่นคำร้องเข้ามาแล้วก็ต้องถาม จำเลยหรือถามผู้คัดค้านก็คืออากูก่อนว่าจะว่ายังไง อากูก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรนะครับแค่ยื่นคำร้องนี่มันยังไม่จบนะ ยื่นคำร้องขอถอนครอบครองปรปักษ์ในคดีมันยังไม่จบ นะครับ จะต้องถามอากูก่อนว่าจะยอมให้เขาถอนไหมถ้าไม่ยอมให้ถอนก็สืบพยานกันต่อไป เพราะว่าอากูแกฟ้องขับไล่มาด้วยแล้วก็เรียกค่าเสียหายมาด้วย มันก็อาจจะไปตกลงเรื่องค่าเสียหายกันในชั้นศาล ไปตกลงกัน นะครับมานะนะครับถ้าตกลงกันได้ก็ นะก็ถอนฟ้องกันไปหรืออาจจะทำยอมหรืออะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ว่ากันไปเพราะยังมีประเด็นเรื่องค่าเสียหายกับขับไล่ ทรัพย์สินต่างๆถ้วยชามหม้อไหของนางสีอะไร นางศรีพันธ์ ยังอยู่ในบ้านอากูอีกเยอะแยะมากมายก็ต้องขนออกไป นะครับต้องขนออกไปนะครับมันยังมีขั้นตอนกระบวนการที่ต้องขนออกไปเพราะฉะนั้นแค่ยื่นคำร้องเนี่ย ก็ยังไม่จบ นะเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยนะครับในการที่จะถอนอ ถอนคำร้องถอนฟ้องเนี่ยถ้าจำเลยยื่นคำให้การเนี่ย นะครับนะ นะฮะ นะครับ นะครับก็ต้องต้องถาม นะ นะครับต้องถามทาง เขาเรียกอะไรต้องถามทางจำเลยว่าจะค้านหรือไม่นะเป็นไปตามวิแพ่งนะ นะครับมาตราเท่าไหร่ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่ามั้งอืมนะ ผมก็ไม่ได้ค่อยดูค่อยอะไรนะครับเพราะนั้นก็ต้องต้องถามก่อนนะเพราะมีการยื่นคำให้การแล้วมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้วนะโจทยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง ศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต นะ ห้ามมิให้ศาลอนุญาตโดยไม่ได้ฟังจำเลยหรือผู้ร้องสอดก่อนก็เป็นไปตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าวงเล็บหนึ่ง ก็ต้องถามอากูก่อนว่าอากูจะ คัดค้านในการถอนฟ้องหรือไม่ นะครับก็ต้องดูกันต่อไปอันนี้เรื่องอากูนะก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างตัวอย่างว่า นะครับอย่า อย่าอะไรครับ อย่าไป เอาของคนอื่นการไปแย่งของคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาโดนสังคมด่าประณามจนอยู่ไม่ไหวอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่ผมเชื่อว่าต้องมีผู้รู้ทางกฎหมายเป็นคนแนะนำ ถ้าไม่มีคนแนะนำนะเขาไม่กล้ามายื่นคำร้องหรอก เพราะการที่เราจะไปยื่นคำร้องดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะมันก็ต้องมี คนแนะนำ นะครับคนคอยชี้แนะคนอะไรต่างๆนะครับ อ่านะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อืมนี่ค่าตรงค่าตัวอะไรนี่นะฮะยังมีอยู่นะ นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าอย่าไปแย่งของคนอื่นเขา นะอย่าไปบุกรุกที่อย่าอะไรต่างๆมันติดคุกติดตารางแล้วชาวบ้านเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงอ่ะ ถ้าเราทำตัวอะไรไปแย่งของคนอื่นเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโดนสังคมประณามอยู่ยาก นะอย่าไปหลงเชื่อทนงทนายอะไรมากนัก ทนายความก็ต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณวิชาชีพนึกถึงบาปบุญคุณโทษ ไม่ใช่ว่าพอมีช่องทางกูก็จะแถอะไรไปเรื่อย นะฝรั่งเตะหมอก็บอกว่าลื่นล้มอะไรต่างๆอย่าตกเป็นเครื่องมือเขา นะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่เพื่อนเพื่อนทนายความน้องๆอย่าตกเป็นเครื่องมือเขานะครับ นะฝรั่งเตะหมอก็ ก็อย่าไปบอกว่าอ๋อเขาลื่นอย่าครับอย่าครับอย่าไปแถแถไปแถมาถลอกปอกเปิกประชาชนก็ไม่เอาด้วยจะโดนทัวร์ลงเหมือนคดีบ้านอากูอย่าไปแถครับ บุกรุกก็คือบุกรุก นะมันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบไม่จะไปแนะนำให้เขายื่นครอบครองปรปักษ์อะไรอย่านะผมไม่เชื่อหรอกศรีพันธ์เขาจะไปยื่นเองได้มันต้องมีผู้รู้ทางกฎหมายบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ได้เลยเอาแม่งเลยยึดบ้านมันเป็นของเราเลยนะ ไอ้แบบนี้ไม่ดี ผมเชื่อว่าศรีพันธ์เนี่ยเขาคงไม่ไม่ได้ได้รู้เรื่องอะไรข้อกฎหมายแล้ว อันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับเป็นทนายความนะถ้าลูกความทำผิดก็รับสารภาพ ลูกความผมไปโกงเขาผมก็บอกให้รับสารภาพจ่ายเงินเข้าไป จบจบไปเยียวยาขอโทษเข้าไป นะเพราะนั้นทนายมันก็ต้องมีคุณธรรมศีลธรรมไม่ใช่เอาเอาแต่ เงินอย่างเดียวไม่ใช่ นะประชาชนก็จะประณามจะอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้